คุณกำลังคิดมากอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคิดมากต้องอยู่ในความพอเหมาะพอควร ผมคิดว่าถึงเวลาครับที่ผมจะต้องมาพูดคุยกับท่านผู้ชมเรื่องอื่นบ้าง นอกเหนือจากสามก๊กแล้วก็ประวัติศาสตร์จีน จริงๆ มันเป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะทำมานานแล้ว ผมเองก็ไม่ใช่นักจิตวิทยาหรือไม่ใช่หมอ แต่ผมคิดว่าผมมีประสบการณ์ในการดูแลแล้วก็พูดคุยกับคนหลายคนนะครับให้กำลังใจ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่คิดมาก ถ้าคุณเป็นคนที่คิดมาก คุณต้องดูให้จบคลิปครับ การคิดมากเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากกลวิธีในการป้องกันตัว เป็นสภาวะที่เป็นปกติของมนุษย์เลยแหละครับ เวลาเราคิดมากคิดอะไรไปเนี่ยนะ มันจะเป็นลักษณะของการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นานจนเกินไป หรือเข้มข้นจนเกินไป จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านเคยได้ยินคำกล่าวในโบราณไหมครับว่าอดีตคือความฝัน ปัจจุบันคือความจริง และอนาคตเนี่ยมันคือความไม่แน่นอน อดีตคือความฝันปัจจุบันคือความจริงอนาคตคือไม่แน่นอน ผมชอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่คำหนึ่งมากครับ จริงๆมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมาก แต่ผมชอบอยู่คำหนึ่งก็คือคำว่าปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นภาษาไทย ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรครับคำว่า present เพราะฉะนั้นปัจจุบันคือคำว่า present present ก็คือของขวัญ ปัจจุบันนี่แหละครับคือของขวัญ ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันไปอยู่กับอดีต เราแก้ไขไม่ได้ เราก็จะรู้สึกผิดหวังกับหลายต่อหลายเรื่อง ในขณะที่ถ้าเรานึกถึงอนาคตมากจนเกินไป มันยังไม่เกิดขึ้นเลย เรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุด มีแผนได้ แต่ต้องทำวันนี้ให้มีความสุขด้วย ไม่งั้นชีวิตไม่มีความหมาย ปัจจุบันจะไม่ใช่ present อีกต่อไป เวลาคนคิดมากเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งก็คือ การมองสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด คุณเคยเป็นไหมครับ สมมติเรากังวลกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย worst case scenario ของเรื่องนี้มันคืออะไร นี่แหละครับสภาวะของการคิดมากเกินไป ถ้าเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นเราจะทำอย่างไร แล้วถ้าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำอย่างไร บางทีครับเหตุการณ์เหล่านั้นอาจไม่เกิดขึ้นเลยในชีวิตของคุณก็เป็นได้ แต่คุณคิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นการคิดอยู่ใน step หรือในสภาวะที่พอเหมาะพอสมนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปคิดอยู่ในย่านกลางเนี่ยให้จงได้ คือมันต้องคิดบ้างนะคิดเพื่อพัฒนา ถ้าไม่คิดเลยมันก็ไม่ดีนะเพราะนั้นก็ต้องหาจุด sweet spot นะครับของตัวเองให้เจอให้จงได้ แต่อย่างไรก็ตามครับในคลิปนี้ผมก็มี 3 แนวทางนะที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมว่า แล้วเราจะทำอย่างไร ที่เราจะลดอาการคิดมาก และใช้ความคิดของเราให้เกิดประโยชน์และมีความสุขในเวลาเดียวกัน เรามาฟังกันเลยครับว่าในประการที่ 1 นั้นคืออะไร ประการที่ 1 คือการออกกำลังความคิดของตัวเอง ใช่ครับ ไม่ใช่การที่ผมบอกว่าให้ไปออกกำลังกาย แม้ว่าการออกกำลังกายหรือว่า exercise ร่างกายเนี่ยจะมีประโยชน์จะไปทำ squat นะฮะจะไปกระโดดตบนะฮะ jumping jack หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะนะมันดีต่อสุขภาพ แต่การออกกำลังจิตใจ เป็นการฝึกฝนดึงสติกลับมาสู่ปัจจุบัน ถ้าคุณทำได้ไปเรื่อยๆ คุณจะชนะมัน โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถฝึกทำแบบนี้ได้เนี่ยประมาณ 3 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้ Amazing มาก เหมือนที่ไซมอนเซเนกเคยบอกครับ เคยบอกว่าถ้าคุณไปที่ยิมเนี่ยนะวันแรกออกกำลังกายอย่างหนักเลย แล้วคุณกลับมาที่บ้านมองกระจก คุณจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด คุณไปวันที่ 2 อีกนะไปออกกำลังกายที่ยิมอีกกลับมา คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมร่างกายเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะมันก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบประมาณ 3 เดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย หรือไม่รู้ล่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะจริง ๆ แล้วความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เรื่องของความเข้มข้น ไม่ใช่เรื่องของความหนักหน่วง แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ การออกกำลังกาย 20 นาทีหรือ 30 นาทีนั้นทุกวันนะหรือบ่อยเท่าที่จะทำได้ มันย่อมดีกว่าสัปดาห์หนึ่งออกกำลังกายอย่างหนักเพียงแค่วันถึง 2 วัน เป็นอย่างแน่แท้ การออกกำลังกายจิตใจก็เช่นกัน ถ้าเราฝึกที่จะดึงสติมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับของขวัญของเราก็คือ present time เนี่ยนะชีวิตของเราก็จะดียิ่งขึ้น เราจะต้องรู้เท่าทันความคิดของเรานะฮะพยายามที่จะแยกแยะให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราคิดซ้ำๆซากๆวนไปวนมา แล้วมันไม่เกิดประโยชน์อ่ะอันนี้ต้องพยายามตัดทิ้งจัดการจิตใจให้จงได้ ต้องตัดทิ้งในสิ่งที่คิดแล้วไม่มีประโยชน์ และเป็นโทษต่อความรู้สึกของเรา แต่ถ้าหากคิดไปมากพอสมควรแล้ว เราต้องกลับมาตั้งสติแล้วดูว่าเฮ้ยนี่มัน illusion หรือเปล่านี่มันมายาคติคิดไปเองมันเกินเบอร์ไปแล้วหรือเปล่าถ้ามันใช่เนี่ยต้องตัดออกไปเลย ต้องใจเด็ดใจแข็งตัดออกไป อันที่2ครับอาจจะมีคำถามว่าอาจารย์ ก็มันมีหลายอย่างที่ต้องทำเนี่ยโอ้มีทั้งงานที่ทำงาน งานสังคม งานตัวเองโอ้โหมันวุ่นวายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเราก็ต้องกลับมาวนคิดวนคิดหลายคนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคือมันมีงานหลายอย่างมากเลย แต่เราสับสนว่าต้องทำอันไหนก่อนหลัง เราต้องทำอะไรบ้าง เรากลัวลืมว่าเราต้องทำอะไร วิธีการง่ายนิดเดียวก็คือประการที่ 2 เทคนิคในการจดบันทึกสิ่งที่ต้องทำลงในกระดาษหรือลงในแอปพลิเคชันนะท่านจดเลยครับจดลงไปเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง ท่านจะได้ไม่ต้องมาคอยจำว่าต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นการลดภาระทางสมองไปได้มากพอสมควรเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดมากเหลือเกิน มันหยุดไม่ได้ เรื่องนี้นี่มันหมกมุ่นเนี่ยหยุดไม่ได้ ก็แนะนำประการที่ 3 แล้วกันเทคนิคก็คือว่าให้เวลาเลย ให้เวลาในการคิดเรื่องนั้นวันนี้จะให้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงคิดไปเลยนะแต่ต้องอยู่ในความพอเหมาะพอสมกำหนดเวลาที่คิดมาก หลังหมดเวลาเลิกคิดมันไม่สำคัญเลิกคิดเอาแค่นี้พอ แล้วค่อยๆ ลดระยะเวลาของการคิดมาก ท่านเชื่อไหมแค่ 3 ประการเนี่ยชีวิตเราก็ดีดีมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อไป ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วพบกัน สวัสดีครับ